สวัสดีค่ะ มาพูดคุยกับครูแสนดีเช่นเคยนะคะ ปัจจุบันนี้ยุคนี้และยุคต่อๆไปนั่นก็คือออนไลน์นะคะ ไหนบอกสิคะว่าใครไม่ซื้อของออนไลน์บ้างคะ ทุกคนวิถีชีวิตของทุกคนเริ่มเปลี่ยนไปโดยการซื้อขายในออนไลน์มากขึ้นนะคะ แล้วก็เยอะมากๆด้วยนะคะ หลายคนอยากจะทำออนไลน์ใช่ไหมคะ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นทำออนไลน์ยังไงดี การทำออนไลน์ก็ไม่ไม่ได้ยาก แต่เราต้องเรียนรู้และลงมือทำนะคะ การทำออนไลน์นั้นมีเคล็ดลับอยู่สองอย่างนะคะ นั่นก็คือ ทำให้มากพอค่ะ และอย่างที่สองก็คือทำให้นานพอนะคะ แล้วหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งปีเราจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังมองหาอาชีพกำลังอยากหารายได้เข้ามาช่วยเหลือในครอบครัว หรือใครที่อยากจะเป็นคนที่มีเงินและมีอนาคตที่ดีกว่า ก็คือออนไลน์นะคะ ทุกคนเราสามารถเข้าไปดู search ดูใน YouTube ต่างๆได้นะคะ เราจะเห็นว่าในช่วงเศรษฐกิจในช่วงยุคโควิดที่คนเขากำลังตกงานกัน แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง หรือเป็นช่วงที่ทุกคนอยู่ที่บ้านไม่รู้จะทำอะไรและไม่มีรายได้ แต่เราจะเห็นว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือคนกลุ่มที่เขาเห็นโอกาสและมาทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เราจะเห็นว่าในเพียงระยะเวลาสั้นๆนะคะ หนึ่งถึงสาม ปีเท่านั้นเราจะเห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ยพลิกชีวิตของเขาสามารถจับเงินแสนเงินล้านและร้อยล้านได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเขาทำได้เราก็ทำได้ก็เป็นโอกาสดีที่ทุกคนนะคะที่จะทำเงินในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ในการที่จะ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะอนาคตของเราดีขึ้นและมีค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน และก็เราสามารถหาซื้อในสิ่งที่จำเป็นได้ในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่สนใจเรื่องของออนไลน์ ใครที่สนใจในเรื่องของโอ้ตอนนี้ขายออนไลน์แต่ว่าต้องแพ็คของส่งของแล้วก็ต้องลงทุนเยอะๆนะคะ แต่ถ้าไม่มีเงินลงทุนเราก็จะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะจับเงินแสนเงินล้านได้เลยนะคะ แต่ว่าที่นี่ที่ครูแสนดีกำลังจะแนะนำนั้นคือไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ไม่ต้องแพ็คของส่งของเอง และก็ไม่ต้องมีการลงทุนในการที่เราจะมีรายได้สูงๆก็คือเรารายได้ของเราตรงนี้เนี่ยจะไม่จำกัดเลยในขณะที่เราไม่ต้องสต็อกสินค้านั่นเองนะคะ เพราะว่าบริษัทเขาจะเป็นผู้ที่รับออเดอร์ จะเป็นผู้ที่จะส่งของสินค้าให้กับเรานะคะ เพียงแต่เราเป็นผู้ที่ขายเป็นผู้ที่ทำการตลาดเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีใจใครที่อยากมีอนาคตที่ดีกว่าสามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับเราได้ที่นี่นะคะสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยให้ความรู้และให้แนวทางในการที่จะหารายได้ให้กับทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วใครที่อยากจะได้รับความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ก็อยากให้เรากดติดตามนะคะ กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่จะนำมาเสนอให้กับทุกๆท่านต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ